เรียกได้ว่างานเข้าเต็มๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มกันเดอะสตาร์หรือว่ากัน นภัทร อินใจเอื้อ หลังจากที่นางงามสุดฮอตในนาทีนี้อย่างอิงฟ้า วราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง หรือว่ารองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะได้ไปเปิดใจผ่านรายการ พีพซ์ ทางช่อง YouTube เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ความยาวประมาณ ยี่สิบ นาที ซึ่งใช้ชื่อตอนว่าอิงฟ้า วราหะ ตัวแทนแห่งความงาม จะพิทักษ์ใจเธอเอง บอสขาหนูอยากผ่านโปร อี พี สิบสอง ส่วนรายละเอียดคลิปนะคะระบุว่าภารกิจวัดใจเสี่ยเบิ้มกับ mission พิทักษ์เอยพิทักษ์ใจ วัด skill บอดี้การ์ดของผู้กุมหัวใจชาวด้อม อิงฟ้า วราหะ สวยจนตาแตกขนาดนี้บอสขารับหนูเหอะ ทั้งนี้นะคะทางรายการได้มีการตัดคลิปสั้นๆนะคะแต่ละ episode ลงในแอป TikTok ด้วย และสำหรับคลิปของสาวอิงฟ้านะคะ ทางรายการค่อยๆทยอยตัดลงทีละประเด็น แต่ที่กลายเป็นที่ฮือฮาสนั่นโซเชียลนะคะ จนพากันไปวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวเลย ก็คือเรื่องราวล่าสุดที่ทางรายการนะคะได้ลงไว้เป็นการให้สาวอิงฟ้าเนี่ยเผยอักษรย่อของคนที่เคยทักแชทมาจีบ ซึ่งเจ้าตัวก็บิดไปบิดมา feel เขินค่ะ พร้อมพูดว่ากนแล้วพอถามต่อว่าอยากจะบอกอะไรกับกนไหม สาวอิงฟ้าก็บอกว่าอยากจะบอกจริงๆ หนูเป็นคนที่นิสัยเสียอย่างหนึ่งเป็นคนที่ไม่ชอบตอบ direct ชอบการจีบแบบเจอต่อหน้ามากกว่าอะไรอย่างนี้ แล้วบอกทิ้งท้ายว่าอาจจะขอโทษที่ไม่ได้ตอบละกัน และต้องบอกเลยว่าทางรายการนะคะยังขึ้นตัวอักษรว่ากอไก่นอหนูชัดเจน ไม่ใช่นอเณรตัวนี้แต่อย่างใด
ขออักษรย่อของคนที่เคย ดี เอ็ม มาจีบคุณ เท่าที่ได้เท่าที่ได้นะที่ได้เอา
มันค่อนข้างเยอะค่ะดิ
เอ้ย
อ่ะกน
กนกางเกงในเหรอ ขออักษรย่อของคนที่เคย ดี เอ็ม มาจีบคุณ เท่าที่ได้เท่าที่ได้นะที่ได้เอา
มันค่อนข้างเยอะค่ะดิ
เอ้ย
อ่ะกน
กนกางเกงในเหรอ อยากบอกอะไรกับกนไหม
ไม่บอกอยากจะบอกว่าจริงๆหนูเป็นคนที่แบบนิสัยเสียอย่างหนึ่งเป็นคนไม่ชอบตอบ direct ชอบการจีบกันแบบเจอต่อหน้ามากกว่าอะไรเงี้ยเป็นคนไม่ชอบตอบ อันนี้ก็ต่อหน้าไป อาจจะขออาจจะขอโทษที่ไม่ได้ตอบละกัน
จากคลิปนี้เองนะคะทำให้ชาวเน็ตเนี่ยคาดเดากันไปต่างๆนานาจนในที่สุดนะคะหวยก็ไปลงที่หนุ่มกัน นภัทรนั่นเอง และออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้าต้องรีบหนีไปเลยนะ อย่าเป็นกัน นภัทรก็พอชอบหลายคนเกิน ตอนนั้นก็ชอบเบลล่าแฟนคลับบอกเบลล่าหนีไป แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อความนะคะบอกว่ากนคนนี้ผู้หญิงวิ่งหนีทั้งวงการ ทั้งนี้นะคะเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยจะเป็นเรื่องจริงหรือแค่เป็นมุกหยอกกันขำๆก็คงต้องรอให้สาวอิงฟ้า หรือไม่ก็หนุ่มกัน นภัทรนะคะออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแต่ที่รู้แน่ๆตอนนี้ทัวร์ลงฝ่ายชายหนักมาก คาดว่าเพราะแฟนคลับน่าจะหวงสาวอิงฟ้าสุดๆ ยังไม่อยากให้ใครมาจีบก็เป็นได้ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ